เลย อุ๊ย บ่แม่น เออ มีหลายคนทักอยู่ว่า คือจั่งต่ายอรทัยนี่ล่ะ เจ้ามาเบิ่งไผซั้นน่ะ <laughs> เว้ยเนาะ <chuckles>
เออ เพจปลอมหรือเปล่าเนี่ย หรือยังไง
เออ อันนี้ TikTok อ่า ช่องทางจริงของต่ายนะคะ
เปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนโปรไฟล์บอก
เพิ่งเปลี่ยนโปรไฟล์ไปเมื่อไม่นานมานี้ เป็นเสื้อคอวีสีน้ำเงินลายดอก ตัวจริงแม่นบ่
อ้าว
หลายคนเขาก็ว่าคือเดะล่ะเนาะ
แม่นค่ะ
เออ เขาก็ว่าคือ ก็จักสิว่าจั่งใด
บ่เคยเห็นพ้อตัวจริงจักเทื่อ มีแต่คนท้วง
เอาติ เขาท้วงว่าจั่งใดเกาะเธอ
แม่นตัวจริงอีหลีบ่นี่
เออ <chuckles> เป็นจริงเป็นจัง เออ
เคยเห็นแต่ในตู้เย็นหั้นนะ บ่เคยเห็นตัวจริง
โอ๊ย ตู้เย็น โทรทัศน์ซั้นดอก ตู้เย็นหยัง